ต้นกระสอบกระบลง
สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กับแม่น้องเจทุกๆคลิป ขอมกขอบใจหลายๆเด้อทุกคนที่เข้ามารับชม มื้อนี้ลงขะแนงค่ะพี่น้อง ลงขะแนงอยู่อีกแปลงหนึ่งค่ะ มื้อคลิปก่อนนะลงอีกแปลงหนึ่ง มื้อนี้มาลงอีกแปลงหนึ่งค่ะ แปลงนี้ดอกออกมาดี แปลงนี้ ดอกออกมางามแล้วค่ะ ลงขะแนงกันคลิปก่อนนะ แปลงนั้นดอกหากะมาบ่หลายดอกค่ะพี่น้อง แปลงนั้นนะบ่หลายเท่าแปลงนี้ แปลงนี้ถือว่าเกือบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ดอกออกมางามงามแปลงนี้ มาลงขะแนงมื้อนี้ก็มีแต่ทีมงานก็หลายคนอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งดอกเพิ่นค่ะพี่น้องที่เอาลงอันนี้เป็นดอกรุ่นพี่ค่ะ ที่เพิ่นมารุ่นพี่ที่เพิ่นมาก่อนแล้วก็เอาออกค่ะ
เพิ่นนะก็ไปกินนวด
เพราะว่าเราสิได้เอาแต่ดอกรุ่นเดียว รุ่นน้อง ออกมารุ่นก่อนนี่เราซอยถิ่มเบิดค่ะ นี่เอาแต่รุ่นนี้ค่ะ ให้มันเป็นรุ่นเดียว
เออมาเบิดกระเลิบกระเลิมแล้วแหละ
อันนี้ดอกเพิ่นออกมางามงาม
เต็มกิ่งเต็มลำต้นแล้วแหละปีนี้นะ
บรรยากาศก็ดีดีอยู่ค่ะพี่น้องยามมื้อเช้า มีแสงแดดแล้วก็มีลมอยู่เล็กน้อยค่ะ บรรยากาศ แต่ตอนรอบบ่ายนี่ก็บ่แน่ใจคือกันเลยค่ะ ต้นนี้ก็ออกมาหลายอยู่ค่ะดอก
เออ ลมโชยมา
แล้วนี่สิขึ้นมาอีกอยู่ บัดเดียวโล
อย่าคิดสั่นนะฮะเฮ้ยมึงอย่าคิดสั่นได้ลงมามึงจะขึ้นไปยังอ่ะนะ
ผู้สาวบอกเลิกก็คิดสั่นบัดอ้าวลงมาเลยแม่
เออ เฮ้ย
ไปเนาะ
ไปเนาะ
ไป
ผู้สาวอัน ย่านุ่งบอกเลิก
สาวอายุหลายหลาย12 ปี
หลายเลยหลายเลยเนาะ อนุบาลขี้ไก่ปู
ต้นน้อยๆมันเคี้ยวหมอกค่ะเสียดายเด้เนาะทำไมมันเป็นรุ่นแรกเบิดทุกต้นเลยนะ
งามได้งามปีได้ปีนั้นเธอจะได้มาอยู่แน่ไปบ่เคยเรื่องจะเถื่อนมัน
ดอกใหญ่เบิดเลย
เอาน้ำขึ้นมาส่งหน่อย
บ่ได้ใส่ดอกหวาน
ไปบอกเจมาซะ
<laughs> อันนี้เพิ่น ขึ้นต้น
เราบริการนั้นพี่เล่า
ต้นก็บ่ได้สูงดอกค่ะ แต่ว่ามันอยู่เทิงเขาแล้วมันคือสูง ต้นก็บ่ได้สูงบ่ได้ใหญ่ดอกค่ะ ต้นก็ได้ เอาอัน โดเพิ่นออกเฮ็ดกุดดุดอยู่เพิ่นอัน หลานขึ้นไปเอาขะแนงออกต้นนี่ก็บ่ได้สูงบ่ได้ใหญ่ดอกค่ะ แต่ว่ามัน เป็นอยู่เทิงเขาหั้นนะมันเลยคือสูงหั้น
อ้อนมองไข่สุกแล้วเบียร์เอ้ย
เมื่อหาอ้ายอยู่มองไข่แล้ว
เอาอ้ายมานำบ่
บ่ได้เอามาคือบ่เอามา
เออถ้าตัดมาทุเรียน ตรวจและคนนะ
ถ้าเราเฮ็ดหลายรุ่นก็เฮ็ดยากคือว่าหั้นแหละเนาะ
อย่างท่านลงสัน
อัน เฮ็ด หลายรุ่นก็เฮ็ดยาก ฉีดยาก็ยากลำบาก แต่จำเป็นอีหลีเนาะมันบ่ออกมาเราจั่งเอาหลายรุ่น สองรุ่นสามรุ่นก็มีลางเทื่อ อีงตามดอก ถ้าดอกออกมาบ่พร้อมกันบ่หลายก็จำเป็นก็ได้เอาสองรุ่นสามรุ่นก็จำเป็น
มาขึ้นเอาวิวอันนี้เด้ลูกไผ่นี่
แต่ปีนี้คือออกมาพร้อมกันเสมออยู่ก็เลย
เราก็บ่ได้ขึ้นได้ตั้งแต่ใส่ขอยมาเราขึ้นเป็นขึ้นเธอเดียวจ้ะ
รุ่น หลังน่ะออกมาหลายก็เลยต่อยรุ่นพี่น่ะออก
มาไฟกำลังแดงมาเอาวิว เอา
บรรยากาศตรงข้ามก็คักคักวิวงามงาม
กำลังสุก
กำลังสุกเจ๊ขึ้นมาขึ้นมา
ทั้งแก้วทั้งซุปอยู่ล่างเบิด บ่ได้คัดเลยบ่
ฮะ
ได้คัดเลย75ทุกลูก
เออค่ะแต่นอนเปียกเลยเนาะค่ะเอาคัดนอนเปียกกับ
แนมเบิ่งเดี๋ยวนี้คือสูงสูงเนาะค่ะพี่น้อง
ของเสียไว้ไงทุกอย่าง
แต่ว่าที่จริงมันก็บ่ได้สูงดอกค่ะต้นก็ได้
ตอนนี้ก็ได้เวลาใกล้สิเที่ยงแล้วค่ะพี่น้อง ก็สิได้พากันลงแต่เขาลงไปหากินข้าวแล้วค่ะพี่น้องค่ะ พักเที่ยง ฟังเบิ่งตอนบ่าย ก็สิได้มาลงขะแนงกันต่อค่ะพี่น้อง หลังจากพักผ่อนกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิพากันลงขะแนงต่อค่ะพี่น้องรอบบ่าย ฝน พัดตกทั้งลมทั้งฝนเลยค่ะพี่น้องค่ะ ลมก็แรงค่ะ ทั้งลมทั้งฝนเลยค่ะ ตอนเช้ามีแดดกับลมเล็กน้อย ตอนบ่ายมาทั้งลมทั้งฝนอย่างแรงเลยค่ะ รอเบิ่งสักพักหนึ่งถ้าว่าฝนหยุดตกเราก็สิได้ลงขะแนงให้มันแล้ว เพราะว่ามันยังบ่หลายต้นเนาะค่ะ แล้วก็จะได้ฉีดยาใต้ท้องกิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบ มุกขอบใจหลายๆที่เข้ามารับชมให้แม่น้องเป็นกำลังใจให้กับแม่น้องเจจนจบคลิป พบกับแม่น้องเจคลิปต่อไปเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ